มาดูผลงาน แดงสยามเราที่ปักไว้ ได้เดือนครึ่งแล้วเนี่ยใช้งานได้แล้ว แต่สียังไม่ได้สดใส ถ้าสีแดงแป๊ดเนี่ยมันต้องปลายฝน นะครับปลายฝนสีมันจะสดใสเลยอันนี้ใส่ขี้ไก่ไปเที่ยวหนึ่งแล้วที่ทำให้ดูใส่ทีเดียวทีนี้จบเลย พอเลยอันนี้ กำลังแตกหน่อแตกโกกำลังสวยงามเลย ใช้งานได้แล้ว นะครับ แดงสยาม ใส่ปุ๋ย เดือนครึ่ง นะครับ อันนี้อยู่ในถุงเบอร์6 6 ครึ่ง นะครับ สวยงาม เป็นไม้จัดสวนปลูกง่ายอยู่ได้ทุกพื้นที่ นะครับอันนี้ 6,000 กว่าต้น 6,000 กว่าถุง